โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมิวกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมจะมารีวิวการเล่นเจ้า แข่งขันจับแมลงนะครับ ก็สำหรับผู้เล่นใหม่หรือผู้เล่นที่เพิ่งกลับมาเล่นนะครับ ก็อธิบายโหมดนี้นิดนึงนะครับสำหรับโหมดนี้นะครับ ให้เราเดินไปหาแมลงนะครับ เดินชนแมลงนะครับ ก็จะเข้าไปในเกมมินิเกมนะครับ แล้วให้เรายิง พวก แมลงต่างๆในแมปนะครับ แล้วก็มี quest ให้เล่นด้วยนะครับสำหรับ เล่นกับคู่นะครับ ในกล่องนี้ก็จะมีของรางวัลตามกล่องไปเรื่อยๆนะครับ มีอยู่ 4 กล่องนะครับ ซึ่งกล่องสุดท้ายก็จะได้ฉายาแมลงมานะครับสำหรับใครที่อยากได้ฉายานะครับ แล้วก็ร้านค้านะครับ สามารถเอาแต้มที่เรา ได้จากในมินิเกมนะครับ เอามาแลกของได้นะครับ ซึ่งจะเปลี่ยนไปทุกๆซีซั่นนะครับ อาจจะซ้ำบางซีซั่นบ้างนะครับ ซึ่งเหมือนซีซั่นที่แล้วจะเป็นเซริวนะครับ ไม่งั้นก็เกนบูนะครับ ถ้าจำไม่ผิด ก็สำหรับของในร้านค้าก็ ค่อนข้างดีต่อผู้เล่นใหม่นะครับ ก็รีวิวคร่าวๆประมาณนี้นะครับ แล้วก็สำหรับอุปกรณ์นะครับ ตาข่ายจับแมลงนะครับ บอลจับแมลง แล้วก็ผลไม้นะครับ ก็ตาข่ายจับแมลงนะครับ เอาไว้ยิง แมลงปกตินะครับ เดี๋ยวใช้ให้ดูนะครับ โอเคครับ ก็สำหรับวิธีการ เล่นนะครับ ก็มีทริคเล่นน้อยๆนะครับ ก็นี่ครับ ยืนอยู่ตรงข้อตรงนี้นะครับ ข้อที่2 เสร็จแล้วก็เล็งขึ้นไปข้างบนนะครับ นับตัวล่างสุดขึ้นไป เป็นตัวที่3นะครับ ยิงตรงเลเวล 70 นะครับ นี่ครับ มันก็จะกระจายแบบนี้นะครับ แถวแรกนะครับ ถ้าโชคดีหน่อย ยิงเลทลงมาหน่อยก็ดีนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับ ตัวที่3นะครับ จะมีช่องอยู่นะครับ ให้โดนตัวข้างในนะครับ แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ ยิงตัวนี้นะครับ ยิง แบบตรงกลางตัวหน่อยก็ได้นะครับ หรือไม่ก็ ยิงแบบเฉียดๆหน่อยก็ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับว่าแมลงตรงไหนจะเยอะกว่านะครับ ตอนนี้ได้น้อยนะครับ ประมาณ 56 57 นะครับ ก็เฉลี่ยไม่ต่ำกว่านี้นะครับ โอ้ย 45 อุ้ยต่ำมาก ก็เราได้ ตรงนี้ด้วยนะครับ ก็สำหรับใครที่อยากรีดพลังแบบอยากรีดแต้มนะครับ อยากได้เหรียญไวๆนะครับ สามารถกดผลไม้แมลงนะครับ สามารถ ล็อกอินหรือทำภารกิจลักได้นะครับ ภารกิจตรงนี้นะครับสำหรับภารกิจคู่นะครับ ถ้าเรากด ผลแมลงนะครับ ตาต่อไปเราจะเจอด้วงตัวใหญ่แน่นอนนะครับ 100% นะครับ ซึ่งจะทำให้เราบูสต์ แต้มได้ค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยนะครับ นี่นะครับ เหมือนเดิมครับ ไปช่องที่2นะครับ ยิงตรงคำว่าสูงนะครับ ปั๊บ นี่ครับ ตัวแรกนี่จะหายไปนะครับ สำหรับถ้าเจอด้วงนะครับ ให้เราพยายามยิงเข้าไปลึกๆนะครับ แบบนี้นะครับ ยิ่งลึกยิ่งดีนะครับ อาจจะเห็นได้ว่าจะเหลือตัวเดียวตัวสุดท้ายตรงนี้นะครับ ให้เรากดไอเทมบอลแมลงนะครับ ใช้ตาข่ายจับบอสไม่ได้นะครับ มันจะมีช่องว่างอยู่นะครับ จะสังเกตได้ว่าเราสามารถยิงผ่านช่องว่างตรงนี้เข้าไปได้นะครับ นี่นะครับ ก็ตานี้ไม่ต่ำกว่า 60 เหรียญนะครับ นี่นะครับ 71 เหรียญนะครับ ก็เคยได้มากสุด 80 เหรียญนะครับ ถ้าเล่นดีๆนะครับ ก็คือเดินเข้าไปอยู่ตรงกลางเลยนะครับ ก็สำหรับวิธีเล่นก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมไปเก็บภารกิจกันด้วยนะครับ เพราะว่าเขาได้ พวกตาไคร่แมลงบอลแมลงพวกนี้นะครับ รอบนี้ผมขอไม่กดผลไม้แมลงแล้วกันนะครับ ก็มีโอกาสเจอนะครับสำหรับใครที่ไม่กดผลไม้แมลงนะครับ ก็ถ้าคุณขยันลงครับนี่ครับ ถ้าเจอตัวนี้นะครับ ให้เดินเข้ามานะครับ อยู่แถวที่2นะครับ เราไปยิงแถวที่3นะครับ เหมือนเดิมนะครับ เล็งตรงเลเวลครับ ต่อไปยิงผีเสื้อนะครับ อย่ายิงเต่าทองนะครับ กลับมาที่เดิมของเราครับ ตรงนี้นะครับ ผีเสื้อ ยิงตอนขีดเลือดนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ได้ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ เหมือนเดิมครับ กดบอลแมลงนะครับ แล้วก็พยายามยิงตรงหลอดเลือดหลอดเลเวลนะครับ ปึ๊บ โอเค ผ่านพอดีนะครับ ตอนนี้ได้ 76 เลยนะครับ ก็จะเวียงๆแบบนี้หน่อยนะครับ แต่สำหรับ คนเขารีดพลังหรือรีดคะแนนจริงๆนะครับ แบบเขาเจตนาลงเลยนะครับ เขาจะลงแค่2รอบนะครับ เดี๋ยวผมลงให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะคำนวณเล่นๆให้ดูนะครับ สำหรับวิธีลง2รอบนะครับ ใครต้องการคะแนนเยอะๆนะครับ ก็ แถวที่3นะครับ
Stunt Master!
ถอยมาครับ จับแมลงก็ยิงผีเสื้อเหมือนเดิมนะครับ นี่ครับ
Stunt Master!
94 อันนี้ยิงเล่นไปเลยครับ เรามาดูกันนะครับว่าใช้ที่จับ2อันนะครับ เราได้อยู่ 37 นะครับ แต่ถ้าเราใช้ 3 อันเราได้อยู่ 48 46 ถึง 48 นะครับ เผลอๆได้ 50 นะครับ 37 40 37 หาร 2 ก็เหลืออยู่ประมาณ 17 หรือ 18 เนาะ ใช่ไหม 5 6 7 8 ประมาณ 18 นะครับ 18 ต่อตาข่ายนะครับ 18 บวก 37 เนาะ 40 50 เห็นไหมครับ ก็เราจะได้เยอะกว่าประมาณละตาข่าย 1 ได้เยอะกว่าประมาณ 2-3 เหรียญเลยนะครับ ถ้าใช้วิธีนี้คุณจะได้เยอะกว่านะครับ ก็ได้มาจาก คนเวียดนามนะครับ ในเซิร์ฟนอกนะครับ เห็นเขาใช้กันนะครับ นี่ครับ เราแล้วก็มารับตาข่ายฟรีตรงนี้อีกนะครับ ซึ่ง อร่อย กิจกรรมนี้เหมาะสำหรับสายฟรีนะครับ สายเติมก็โอเคนะครับ สำหรับสายฟรีที่ขยันนะครับ ใครที่ขยันไม่งั้นก็เก็บสะสมไปเรื่อยๆนะครับ เหรียญนี้สามารถสะสมได้นะครับ ตอนนี้ผมสะสมไว้อยู่ประมาณ 3,300 นะครับ ก็สำหรับ สัตว์เลี้ยงรีเจนนะครับ ตัวหนึ่งใช้อยู่ประมาณ 18,000 นะครับ เดี๋ยวรอตัวดีๆมานะครับ อย่างเช่นเกนบุอย่างเงี้ยครับ อย่างเช่นแมว อย่างเช่น เมโลอย่างเงี้ยครับ อนาคตเข้ามาแน่นอนนะครับ เราก็สามารถใช้แต้มที่เราดองไว้สามารถแลกได้เลยนะครับ ก็อาจจะแบบ เราได้จากกิจกรรมแจกอื่นๆนะครับ อย่างเช่นหมีแพนด้านะครับ ที่มีกิจกรรมแจกมาแล้ว 25 เศษอย่างเงี้ยครับ ก็ เราเหลืออีก 25 เศษ เราก็ไม่จำเป็นต้องแลกถึง 18,000 แต้มนะครับ เราก็หารครึ่งไปเลยก็จะเหลืออยู่ 17,500 นะครับ ประมาณนั้นนะครับ หรือไม่ก็นี่ครับจะมีกล่องเลือกชิ้นส่วนในตำนานแบบนี้นะครับ เราก็สามารถใช้เพชรแก้ปัญหาได้นะครับ แบบเพชรเราไม่พออย่างเงี้ยครับ มันค่อนข้างแพงนะครับ ก็มีส่วนช่วยตรงนั้นตรงนี้อย่างนี้นะครับ สำหรับแกนพลังงานนะครับ มีคนถามเข้ามานะครับ ไม่รู้ผมเข้าใจถูกไหมครับสำหรับแกนพลังงานก็คือประจุตรงนี้ใช่ไหมครับ แกนศิลานะครับ หาได้จากตรงไหนนะครับ ก็ที่เห็นอยู่หลักๆก็มีอยู่2ที่นะครับ สำหรับสายเติมก็จะมีอยู่ในร้านค้านะครับ อันนี้ไม่นับนะครับ มาบ้างไม่มาบ้างนะครับ จะมีตรงร้านค้าอันดับนะครับ ตรงนี้นะครับ แกนศิลาจะเป็นระดับสีม่วงเลยนะครับ มันจะสุ่มให้นะครับ ก็ใช้อยู่ประมาณ 600-700 นะครับ ก็ไม่ได้แย่เท่าไหร่นะครับ 1 อาทิตย์ก็น่าจะได้แล้วนะครับ ก็ซื้อมาใช้งานก่อนประมาณ 4 เม็ดนะครับ ก็ไม่ได้แย่นะครับ สำหรับที่ต่อไปนะครับ ก็จะคือในดันเจี้ยนของเขาเลยนะครับ นี่ครับเกาะลึกลับนะครับ ก็จะได้เป็นสุ่มแกนนะครับ ซึ่งแกนมีตั้งแต่ระดับสีขาว สีฟ้านะครับ แล้วก็ สีม่วงนะครับ ซึ่งสีม่วงผมยังไม่เคยได้นะครับ แต่ก็เห็นคนได้กันค่อนข้างเยอะนะครับ โอเค ก็สามารถ วิธีเล่นนะครับ ก็เล่นผ่านให้ครบทุกด่านนะครับ เสร็จแล้ววันต่อไปนะครับ เราลงด่านสุดท้ายเสร็จแล้วกดกวาดล้างนะครับ เราถึงจะได้ของรางวัลนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ ด่านแมลงนะครับ แข่งขันจับแมลง ก็ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ